ก็มาพูดถึงควันหลงฟุตบอลโลกนัดแรกกันนิดหนึ่งนะครับผมก็แข่งกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยเมื่อวานนี้ตอน 5 ทุ่มตรงนะก่อนหน้านั้นก็มีการต้องบอกว่าเป็นการจัดพิธีเปิดฟุตบอลโลกนะแล้วก็แข่งกันตอน 5 ทุ่มตรงเลยนะครับก็ใครว่างๆก็น่าจะดูกันเรียบร้อยแล้วผลก็เป็นทางเอกวาดอร์นะครับผมชนะเจ้าภาพไป2-0นะจากการยิงประตูของเนี่ยเอนเนอร์วาเลนเซียนะครับผมจุดโทษลูกแรกนาทีที่16แล้วก็ลูกที่2นาทีที่31ถ้าลูกแรกมงเข้าไปนี่ที่ไม่มีที่มันมีไอเนี่ยที่มันมีระบบเช็คล้ำหน้ากึ่งอัตโนมัตินะโอ้โหอันนี้ก็เป็น เทคโนโลยีล้ำหน้าแบบใหม่ของฟีฟ่าเลยนะครับก็เช็คเรียบร้อยตอนแรกโหคนในต้องบอกว่าในโลกโซเชียลก็บ่นยับเลยนะครับว่าล้ำไม่ล้ำล้ำไม่ล้ำสรุปล้ำนะครับผมสรุปก็ล้ำไปโหถ้าไม่ล้ำนี่วาเลนเซียนี่เอนเนอร์วาเลนเซียน่าจะแฮตทริกไปเลยนะในฟุตบอลโลกนัดแรกของ 2022 เนี่ยจากที่เราเช็คข่าวมาก็ถือว่าเป็นนัดเปิดสนามเจ้าภาพทีมแรกนะครับที่แพ้ในนัดเปิดสนามนะครับผมต้องย้อนหลังไปปี 1934 นะครับผมตอนนั้นก็เป็นฟุตบอลโลกครั้งที่2นะจากที่เราเช็คข้อมูลมาก็จัดที่ประเทศอิตาลีนะครับแล้วก็ตอนนั้นก็แข่งกันรอบแรกก็แข่งกันหมดเลยนะครับผมแข่งกันทุกทีมเลยแต่ว่าทีมชาติอิตาลีเนี่ยก็เจอกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาในตอนนั้นนะครับผมก็ชนะไป7-1นั่นโอ้โหชนะไป 7-1 เลยทีเดียวทางอิตาลีชนะสหรัฐอเมริกาแล้วก็ถือเป็นครั้งแรกที่เจ้าภาพก็คืออิตาลีในปี 1934เล่นนัดเปิดสนามนะครับผมและตั้งแต่ปี 1934 นะครับผมที่เป็นฟุตบอลโลกครั้งที่ 2 ที่ให้เจ้าภาพมาเตะนัดเปิดสนามนะครับแล้วก็หลังจากฟุตบอลโลก 1934 ไปต้นมาก็ให้ทางทีมที่เป็นแชมป์เก่าก็เตะเปิดสนามไปเรื่อยๆนะครับจนจวบปี 2006 นะครับผมที่เยอรมันเป็นเจ้าภาพนะก็ได้เริ่มกลับมาเอาเจ้าภาพมาเตะ เปิดสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ตามข้อมูลนี้นะเราไปเช็คมานี่ 2006 นะครับก็เป็นทีมชาติเยอรมันครับเจอกับทีมชาติคอสตาริกาก็จัดไป 4-2 นะครับผมนี่จัดไป 4-2 เลยแล้วก็มาฟุตบอลโลก 2010 นะครับผมที่แอฟริกาใต้เจ้าภาพก็เตะเหมือนกันนี่เจ้าภาพก็เจอกับทางเม็กซิโกนะครับผมก็ไม่ได้แพ้นะเสมอกับทางเม็กซิโกไป1-1นะครับก็ตามนี้แล้วก็มาต่อฟุตบอลโลก 2014 นะครับที่บราซิลนะที่บราซิลนะนัดเปิดสนามก็บราซิลเจอกับโครเอเชียนะครับผมเตะที่เซาเปาโลก็บราซิลชนะไป3-1นะครับแล้วก็มาฟุตบอลโลก 2018 นะครับผมนี่แหละเจ้าภาพก็ชนะซาอุไป 5-0 นะเจ้าภาพนะต้องบอกว่าฟุตบอลโลก 4 หนหลังนะครับ 2006 2010 2014 2018 นี่เจ้าภาพมายังไม่แพ้ใครนะครับผมก็มีแค่ 2010 ที่เสมอกัน แต่พอมาปี 2022 นี่แพ้เรียบร้อยนะครับผมกาต้าร์เจ้าภาพก็แพ้เอกวาดอร์ไป 2-0 นะ และผลจากความพ่ายแพ้นี้ก็ทำให้ทางกาต้าร์ก็อยู่อันดับสุดท้ายของตารางเลยนะครับในกลุ่ม A นะมี0คะแนนนะครับตัวเอกวาดอร์ก็แน่นอน 3 แต้มนะครับผมอยู่รั้งอันดับ1เลยทีเดียว แล้วก็นัดหน้าเจ้าภาพนี่ก็จะเจอกับทางเซเนกัลอีกรอบหนึ่งนะครับผมเซเนกัลที่ไม่มีทางซาดิโอมาเน่นะเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับเห็นข่าวบอกว่าหมอผีก็ช่วยไม่ได้นะก็เลยไม่ได้มาแข่งนะทางซาดิโอมาเน่น่าเสียดายเหมือนกัน ก็ทางกาตาร์กับเซเนกัลจะแข่งกันวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับตอน 2 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะ